ครับวันนี้ขับรถหานะครับวันนี้ เนี่ยครับมาเจออยู่ต้นตัวเมียนะครับ หนามนะครับนี่ โอ้นะครับรังผึ้ง โน่นนะครับ สงสัยว่าจะอ่อนอยู่นะครับเจอไว้หลายวันแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เอาละครับคนเห็นเยอะแล้วนะครับ เอาครับเดี๋ยวตัดลงมาให้ดูครับ ครบเสร็จแล้วครับ เนี่ยครับครบเสร็จแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับ ครับ หลังที่สองนะครับรังไม่ใหญ่แต่รังนี้น่าจะพอดีนะครับอยู่ต้นตัวเมียเหมือนเดิมครับ หลังแรกลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายพร้อมกันให้ดูนะครับ เนี่ยครับมองเห็นหรือเปล่าเนาะ หลังที่สองนะครับ เนี่ยครับ รังไม่ใหญ่แล้วครับแต่แต่รังพอดีแล้วนะครับเอาได้แล้วนะครับ เอาโอเคครับจะตัดลงมาให้ดูอีกครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำครบลุย อ่าครับ ลงมาแล้วนะครับ เนี่ยครับรังที่หนึ่งนะครับนี่ รังที่หนึ่งนะครับ หัวน้ำสวยนะครับ หัวน้ำสวยเลยนะครับนี่ อันนี้รังที่สองครับที่ลงมาเมื่อกี้ครับหัวน้ำปิดตาเต็มเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ใครสนใจทักมาเลยนะครับ อันนี้รังที่หนึ่งนะครับตัดลงมา หัวน้ำสวยเหมือนกันครับรัง รังสวยครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปหารังต่อไปกัน เดี๋ยวหารังต่อไปกันครับ อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้มาหามาไกลนะครับวันนี้ มาไกลอีกเช่นเดิม เนี่ยครับมาเจอรังหนึ่งเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นทรงไหนครับเนี่ย ทางจะเอายากอยู่นะครับ เนี่ยครับ ทรงนี่ก็ ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะแก่แล้วนะครับเนี่ย ไม่น่าจะแก่นะครับรังใหญ่อยู่ ลกครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดลงมาให้ดูครับ อ่าครับลงมาแล้วครับ รังแก่นะครับ แก่จนจะล่างหนีนะครับแต่หัวน้ำใช้ได้อยู่ครับ หัวน้ำยังใช้ได้อยู่นะครับหัวน้ำยังมีอยู่ ยังพอได้กินนะครับ เนี่ยครับ รังแก่ไปครับ เนี่ยครับ รังแก่มากครับแต่ หัวน้ำพอได้กินครับปิดตานิดหน่อยนะครับนี่ เนี่ยครับ ใช้ได้อยู่ครับ รอครบดับนะครับ รอครบดับอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปหารังต่อไปกันครับ